ตำนานพระนางจามเทวี การครั้งหนึ่ง ดินแดนละโว มีพระธิดานามว่าจามเทวี ผู้มีพระสิริโฉมงดงามและเปี่ยมด้วยปัญญา พระนางได้รับการเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดี ทั้งในด้านการปกครองภาษาศาสตร์ และศิลปวิทยาการต่างๆ จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้นเมื่อพระนางเจริญวัย พระราชาแห่งละโวทรงตระหนักถึงความสามารถอันโดดเด่น จึงทรงมอบหมายให้พระนางดูแลกิจการบ้านเมืองหลายด้าน จามเทวีทรงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเฉลียวฉลาดและยุติธรรม ทำให้ราษฎรต่างรักใคร่และเคารพนับถือ ในขณะนั้นทางเหนือของละโวมีเมืองร้างนามว่าหริภุญชัย ซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองแต่กลับถูกทิ้งร้างด้วยภัยสงคราม พระฤๅษีวาสุเทพได้ทูลเชิญพระราชาแห่งละโวให้ส่งผู้มีความสามารถไปฟื้นฟูเมือง พระราชาทรงเห็นว่าจามเทวีเหมาะสมที่สุด จึงทรงมอบหมายให้พระนางนำไพร่และผู้คนไปสร้างเมืองใหม่ จามเทวีทรงตอบรับด้วยความยินดีและมุ่งมั่นที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองกลับคืนสู่หริภุญชัย พระนางจามเทวีพร้อมด้วยขบวนผู้ติดตามเดินทางมุ่งหน้าสู่หริภุญชัย ระหว่างทางต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งป่ารกทึบและสัตว์ร้าย แต่ด้วยพระปรีชาสามารถและความกล้าหาญ พระนางทรงนำพาผู้คนผ่านพ้นอันตรายต่างๆ ไปได้ ในที่สุดก็เดินทางถึงหริภุญชัย พระนางทรงเริ่มทำการบูรณะเมือง ปรับปรุงระบบชลประทาน สร้างวัดวาอาราม และส่งเสริมการค้า ทำให้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อเมืองหริภุญชัยเริ่มเป็นปึกแผ่น พระนางจามเทวีทรงปกครองด้วยทศพิธราชธรรม ทำให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข พระนางทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาศิลปะและศาสนา เมืองหริภุญชัยจึงกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้และวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งในภูมิภาค นอกจากนี้พระนางยังทรงสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเมืองต่างๆ โดยรอบ ทำให้หริภุญชัยมีพันธมิตรที่เข้มแข็ง พระนางจามเทวีทรงครองราชย์ในหริภุญชัยเป็นเวลานาน ทรงสร้างคุณูปการมากมายให้แก่แผ่นดิน พระนางทรงเป็นที่รักและเคารพของราษฎรตลอดมา เมื่อพระนางชราภาพ จึงทรงสละราชสมบัติให้แก่โอส และเสด็จไปประทับ ณ วัดที่ทรงสร้างขึ้น บำเพ็ญเพียรภาวนาจนกระทั่งสวรรคต เรื่องราวของพระนางจามเทวีได้รับการเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนรุ่นหลัง